สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกาลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกาลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเพิ่าหวานทั้งเจ็เบาหวานจะลดน้ำตจะหายไปช่วยใตจ,จ,จะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี แขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โอ้สอบัอาแขนบซ้ายขวาโอบโอาลาลาอาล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 าออบบอบบบอ ลลลลต่อไปผ้าป <liter S 1> ั่นเสือหมอบกบตัวลงเตรียมปันยกขาขหปั่นปั่นปั่นปังขาปันปั่นปัซ้าย i need job